สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงเย็นๆด่วนๆนะครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับพอดี <laughs> มาเจอม็อบนะครับ มาเจอม็อบตรง ดินแดงนะครับ เมื่อวานนี้ก็รอบหนึ่งแล้ว วันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ พอดี ผมไม่ได้ดูข่าวดูอะไรเลยนะครับ ตรงอุโมงค์แยกดินแดงด่วนๆเลยนะครับ เนี่ย ครับ ตรงนี้ครับ ตรงดินแดงนะครับ ฝนตกด้วยแหละครับ ผมพอดีผมรับงานแอปนะครับ มาจากลุมพินีนะครับ ผมว่าจะยิงออกราชปรารภแล้วก็มาออกวิภาวดีนะครับ ก็เลย ยิงออกมาประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำ ก็กะจะมาออกแยกดินแดงนี่แหละครับ พอดีมาเจอม็อบเลยนะครับ เมื่อวานก็ตรงนี้แหละครับ เมื่อวานเนี่ยฝนตกส่วนมากจะเป็น กลุ่มนักศึกษานะครับ กลุ่มนักศึกษาแล้วก็วัยรุ่นนะครับ เมื่อวานนี้ก็เผายางกันอยู่ตรง แยกดินแดงนะครับ ผมเลี้ยวออกมาแล้วก็ มันก็ได้หักออกมาแล้วนะครับ มันก็เอายังไงล่ะครับ ทีนี้มันก็ต้องไปนะครับ <laughs> เอ้ย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับจับออกตรง วิภาวดีเลยนะครับ ก็เจอม็อบเลยนะครับ โอ้ยตายแล้วผมเนี่ยมา จะออกได้กี่โมงเนาะนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับ ก็คือฝนตกด้วยตอนนี้ วันนี้นะครับ ผมได้งานแอป จากวิภาวดี 64 ไปส่งเวชภัณฑ์นะครับ ผู้โดยสารไม่ไปด้วยนะครับ มิเตอร์เนี่ยไปส่งงานสองที่นะครับ ได้415 บาทนะครับ สองที่ที่แรกก็ ปุณณวิถี แล้วก็วิ่งกลับมาตรงที่ สวนลุมนะครับ ก็อย่างนี้เลยครับ ก็จะวิ่งออกมาวิภาวดีแล้วก็มาเจอเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูข่าวเนาะผมก็วิ่ง โอ้ยฝนตกด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งติดเด้ออย่าเพิ่งปิดถนนเด้อ น้องๆเอ้ย ให้พี่ไปก่อนให้พี่ไปก่อนนะครับ อ้าวผมว่าแล้ว ผมจะไปทางไหนล่ะทีนี้ เลี้ยวซ้ายไม่ได้ครับพี่น้องลุยกันอยู่ครับตรงนู้นครับโอ้ ประท้วงกันอยู่ตรงนู้นครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนู่นครับ ตายแล้วผม อย่าเพิ่งมาหาพี่เด้ออย่าเพิ่งมาหาพี่เด้อ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายนู่นครับขว้างกันอยู่ครับ ทางซ้ายนะครับ ดูทางซ้ายนะครับ พวกผมจะไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยตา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 ย นู่นนะครับทางซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับทางกลับบ้านออกวิภาวดีขาออกไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้นะครับ โอ้เจอนู่นครับทางซ้ายเจอ barrier ตั้งไว้เลยนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ สงสัย โอ้อย่าเพิ่งมาเด้อครับ โอ้ตายตายโอ้เสียงประทัดด้วยนะครับเสียงประทัดด้วย เสียงประทัดด้วยนะครับสงสัยต้องกลับครับกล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 ับครับอันตรายครับผมกลับเลยนะครับ เสียงปืนเสียงระเบิด เสียงอะไรล่ะไม่รู้ ผมกลับเนี่ยผมจะไปได้ไหมไม่รู้นะครับ โอ้ตาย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 กลับแล้วนะครับเนี่ยผมกลับแล้วนะครับ ปิดหมดเลยนะครับตรงแยกเหลี่ยมดินแดงนะครับปิดหมดเลยนะครับ ผมต้องปิดมิเตอร์ทิ้งนะครับเพราะว่า ไปไหนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องปิดแล้วครับ ออกทางไหนดีเนาะนี่เนาะ กลับมาแล้วนะครับกลับมาเข้าทางอนุสาวรีย์เหมือนเดิมนะครับ กลับมาทางอนุสาวรีย์ มันมีทางเดียวนะครับ อนุสาวรีย์ก็ต้องไป กลับรถเข้าตรงใต้ทางด่วนนะครับ ใต้ทางด่วนแล้วออกพหลซอย2ไม่รู้ไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ยตายตายตายแล้ว เอกลักษณ์เอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ปะทะกันอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยปะทะกันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยตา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 ย ผมจะออกทางไหนแล้วเนี่ย พวกผมตอนนี้ผมมันติดกับดักนะครับตอนนี้ โอ้ ออกก็ไม่ได้อีก มาเล่นโทรศัพท์อีก จริงออกได้2 เลนนะครับเนี่ยตายแล้วพวกผมเนี่ย ถ้ารถโอ้ยถ้าปะทะกันเนี่ยผมทำยังไงเนี่ย ติดแงกเลยนะครับติดแงกเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะครับข้างบนสะพานเนี่ยถ้าเราว่าผมขึ้นสะพานได้เนี่ย ผมก็ยิงออก อนุสาวรีย์เลยนะครับแต่มันออกไม่ได้นะครับคือสะพานขึ้นข้างบนเมื่อกี้ก็ปิดนะครับ มันมีทางเลือกทางเดียวอ่ะ ผมต้องกลับรถเข้าใต้ทางด่วนทางขวามือเนี่ยผมไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่า ทางขวานะครับทางขวาใต้ทางด่วนผมจะกลับรถนะครับ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น เข้าได้ไหมเนาะ คือเอายังไงดีล่ะ ขึ้นทางด่วนกลับซะว่า ผมตัดสินใจยิงเข้าไปอนุสาวรีย์ใหม่นะครับ เพื่อไปยิงออกพหลโยธินนะครับ ตรงเนี้ย คนที่เขาไม่รู้เขาก็เลี้ยวมานะครับ คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็เลี้ยวแบบผมมาเมื่อกี้นี่แหละทางขวาเนี่ย แล้วก็จะไปเจอทางตันแล้วก็จะวกมาเหมือนวกผมมานี่แหละครับเนี่ย ยังไงก็ต้องวกนะครับ เพราะว่าทางบีบยูเทิร์นกลับมานะครับ ทางบังคับบีบยูเทิร์นกลับมานะครับ เนี่ย คนไม่รู้ก็คือวิ่งทางเห็นไหมผ่านไปทางขวาติดไฟแดงเนี่ย ไปเจอเหมือนผมนะครับ เพราะว่าผมก็มาทางเมื่อกี้เนี่ยครับ โอ้ตายตายตาย คือผมไม่รู้ว่าน้องๆเขาคือถ้าผมมาแล้วผมก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ผม เมื่อกี้นี้เจอตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตั้งขวางวิภาวดีขาออกเลยนะครับ ตั้งขวางไว้เลยนะครับ ที่เราจะวิ่งออกไปทางสระบุรีนั่นแหละเอาง่ายๆออกเซ็นทรัลลาดพร้าวออกสุทธิสารนะครับ ตอนนี้ ก็คือต้องตัดสินใจออกพหลอย่างเดียวครับ ออกพหลอย่างเดียว ก็คือผมจะไปวนที่อนุสาวรีย์ใหม่ ไม่รู้ว่าอนุสาวรีย์นี่จะมีม็อบอีกหรือเปล่านะครับ โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวพาท่านไปดูตรงอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ เปิดไฟว่างด้วยดีกว่ามั้งเอาผู้โดยสารด้วยผมอยากเข้าบ้านแล้วนะครับ เรื่องมาตี 5แล้วปิดไฟว่างดีกว่าครับ เหนื่อยนะครับ แบบนี้ถ้าเกิดว่าเรียกกลับไปนู่นไปนี่แล้วไปเจอม็อบอีกนะครับ แต่โล่งมากถนนเนี่ย คนที่ไม่รู้ก็จะวิ่งไปอย่างเดียวนะครับ เหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝนก็ตกแรงมากนะครับ เอาไปหัว ฝนแล้ว ตรงด้านตรงที่วนเนี่ยครับ จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ผมจะตัดออก ไปยิงเข้าที่ พหลโยธินนะครับพหลโยธิน ตัดออกพหลโยธินนะครับ ก็คือออกไปทางสะพานควายนั่นแหละครับ ออกไปทางสะพานควายนะครับ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า โอ้ มองไม่เห็นฝนก็ตกนะครับท่าน เนี่ยมันจะเป็นพหลแล้วนะครับ บางคนขึ้นทางด่วนผมไม่ขึ้นนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ติดนะ คือผมปิดไฟว่างวิ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าผมเปิด ผมก็น่าจะได้รับผู้โดยสารอยู่แต่ว่า มันยังไงล่ะ มันอยากเข้าบ้านนะครับ แล้วก็เผื่อเขาเรียก ไปที่อื่นอย่างเงี้ยหรือ ไปทางม็อบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับ แต่แท็กซี่ดูแต่ละคันไม่ว่างเลยแต่ผมปิดนะครับ เหนื่อยแล้วผมออกมาเมื่อเช้าตั้งแต่ตี 4นะครับท่าน มีทางเดียวนะครับ วิ่งไปเนี่ย วิ่งออกไปแล้วก็จะไปเลี้ยวขวาตรงโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ ผมจะไปตัดออกตรงนู้นนะครับ ตัดออกโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ ก็คือไม่รับผู้โดยสารแล้วครับ คุยกับท่านเลยตอนนี้นะครับว่าท่านใดนะครับ ถ้าจะเข้ากรุงเทพตอนนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับช่วงเย็นจะมีม็อบเกือบทุกวันนะครับแต่วันนี้ผมพลาดเข้ามานะครับ ฝนตกด้วยครับ เห็นไหมครับยืนรอแท็กซี่เต็มเลยครับข้างหน้าเนี่ย ผมไม่รับนะครับผมไม่รับ ไม่ใช่ว่า หากินลำบากแล้วก็ยังจะไม่รับผู้โดยสารอีกไม่ใช่นะครับ ผมออกมาตั้งแต่ ตี 4นะครับตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นแล้วครับ มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยเรื่องของเรื่องอยากจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย เนี่ยผมจะเลี้ยวขวาเนี่ยตรงโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะตัดออกไปมันตัดออกไปแล้วมันจะเลี้ยวซ้ายออกได้หรือเปล่านะครับ อ๋อปิดนะครับปิดนะครับ ปิดเหมือนกันนะครับปิดปิดปิดครับ ก็คือถ้างั้นก็บังคับ วิ่งตรงไปออก สวนจตุจักรเลยนะครับบังคับวิ่งตรงนะครับตอนนี้ เลี้ยวขวาเมื่อกี้ก็ปิดนะครับโอ้ย ไปไงเนาะผมนี่เนาะ แต่ดีนะครับดูในลักษณะแบบนี้ก็คือรถไม่ติดนะครับรถไม่ติด พอไปได้นะครับพอไปได้ คือถ้าผมมาไวกว่าอีกสัก1 ชั่วโมงเนี่ยตรงวิภาก็น่าจะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ คือ barrier เนี่ยตรงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขามาปิดตรงหอการค้าเนี่ยตรงค่ายทหารเนี่ย น่าจะมาปิดนานแล้วแหละ เพราะไม่งั้นตู้คอนเทนเนอร์ หลายสิบตู้เนี่ยไม่ตั้งได้ไวขนาดนี้นะครับสงสัยมาปิดนานแล้วแหละครับ ฝนก็ตกนะครับ วันนี้นะครับวันนี้แท็กซี่ไทยนะครับวิ่งรถ มาตี 4นะครับ มาตี 4ได้เงิน 1,100นะครับ 1,100เติมแก๊สไป270 บาทนะครับ270 บาท ถ้าผมไม่ได้เที่ยว415 บาทเนี่ย ก็นั่นแหละครับก็ได้แค่700นะครับเติมแก๊สไป200กว่าบาทก็ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะครับ เนี่ยแหละครับผมถึงว่าผมวิ่งรถผมใช้งานแอปมาช่วยนะครับงานแอปมาช่วย นะครับที่จริงแล้ววิ่งไม่ถึงพันได้พันหรอกครับแต่ละวันนะมันก็ได้แค่800 900นะครับพันเนี่ยต้อง3 งานขึ้นไปผมถึงจะได้นะครับ3 งานก็ประมาณ300กว่า400 500กว่าบาทเนี่ยก็คือวิ่ง เอานะครับวิ่งปลายทางเอานะครับ ผมคุยกับท่านเมื่อวานก็ FC เข้ามาดู อู่เฮียสมานยังไงยังไงท่านก็ ได้ขับรถแล้วก็ลอง สอบถามกับเฮียสมานเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาผมมา ท่านโทรมาผมก็ขับรถอยู่นะครับ ผมก็จำชื่อท่านไม่ได้นะครับ ท่านรู้ท่านก็คอมเมนต์เข้ามาแจ้งผมหน่อยว่าท่านได้ขับรถหรือยังครับ มาถามผมเมื่อวานในโทรมาถามผมนะครับ โอ้ยไปยังไงเลยอีกละเอ้ยเนี่ยโอ้พี่น้อง เนี่ยแหละครับ ถ้าผมรับผู้โดยสารอย่างเงี้ย คือคนมันเหนื่อยมีแต่อยากจะเข้าบ้านอย่างเดียวครับ มันนั่งทั้งวันทั้ง มาแต่ตี 4อย่างเงี้ย แล้วฝนตกเงี้ย ผมยังไม่รู้เลยว่า จะมีม็อบข้างหน้าอีกไหมตรงแยกเนี่ย แต่ตอนนี้รถติดมากครับ เพราะว่า วิภาวดีใช้ไม่ได้นะครับขาออกต้องมาใช้พหลโยธินขาออกแทนนะครับ มันเลยทำให้รถติดตอนเนี้ย ที่ตอนนี้ผมใกล้จะถึง แยกสะพานควายนะครับ ถ้าคืบหน้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้ท่านทราบนะครับ สำหรับแท็กซี่ไทยนะครับ คลิปนี้ก็มาด่วนๆไปด่วนๆนะครับ ก็แจ้งข่าวท่านไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้สวัสดีครับ